สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เต่ามะเฟืองโผล่วางไข่ที่หาดกะตะในรอบ 20 ปีเหมือนเป็นของขวัญปีใหม่ กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่ได้เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อได้มีเพจ Facebook ThaiWhales ได้โพสต์ภาพของชายหาดกะตะที่ได้มีแม่เต่ามะเฟืองขึ้นมาวางไข่ซึ่งถือเป็นเรื่องราวที่ดีของชายหาดแห่งนี้โดยทางเพจ ThaiWhales ได้โพสต์ภาพดังกล่าวพร้อมระบุข้อความว่าเมื่อคืนมีสายเข้ามาจากคุณหมอฟ้าหลังเขาดาวแค่2 ชั่วโมงแล้วไม่ได้รับแอดมินหลับแม่เต่ามะเฟืองขึ้นมาวางไข่ที่หาดกะตะใช่ค่ะหาดกะตะภูเก็ตเช้านี้เลยมาสำรวจรอยขึ้นวางไข่น่าจะกว่า 20 ปีแล้วที่ไม่มีข้อมูลเต่ามะเฟืองขึ้นมาวางไข่ที่หาดกะตะนี้แม่ปีใหม่คือชื่อของเต่ามะเฟืองตัวนี้เป็นรังที่1ของภูเก็ตและเป็นรังที่13ของฤดูกาลนี้เริ่มต้นปีได้ดีสวัสดีปีใหม่ค่ะแม่เต่ามะเฟืองขึ้นมาวางไข่ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆรับปีใหม่ธรรมชาติที่สมบูรณ์กำลังจะกลับมาสวัสดีปีใหม่ครับ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ